ตัวนี้ป่าร้อยนะครับ โดย ตุ่มๆ ตัวนี้ครับป่าร้อย สวยๆนะครับตัวนี้หางหางนี่ บานเลย นี่ฮะ หางบานเลยครับ ไก่เดย เพิ่งจะตุ่มๆอยู่นะ ดูหางครับดูหาง หางยังสวยนะครับหาง ได้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ กินข้าวโพดกิน ข้าวแล้วนะครับข้าวโพดกับหัวอาหารนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ